เดี๋ยวมาดูกันต่อเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะคะว่าเทพหรือไม่เทพค่ะ ตัวสเปคของมันเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยจะมาเป็นความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ มี auto focus เพิ่มเข้ามา ส่วนกล้องหลังนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล โดดเด่นที่เรื่องของการทำเรื่อง image processing ต่างๆค่ะ การรวมภาพหลาย ๆ ภาพไว้ในรูปเดียวอะไรแบบนี้เนาะ กล้องเนี่ยมีการเพิ่มเติมในเรื่องของว่ามันจะไม่นูนออกมาเลยนะคะ อีกต่อไปก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่นูนเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นเราไม่ต้องกลัวพวกเลนส์ไปขูดนะคะ กล้องยังมีกล้องเดียวเนาะไม่ได้เพิ่มมาเป็น 2 กล้องค่ะ การถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวลองโฟกัสแล้วก็ถ่ายให้ดูปึ๊บโฟกัสก็ทำได้เร็วดีนะคะ แล้วเวลาการใช้งานเหมาะกับการใช้งานมือเดียวแหละ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้มือเดียวเนี่ยซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้อีกมือในการแบบเฮ้ยถ่างเข้าถ่างออกอีกต่อไปนะคะ แบบนี้ ซูมฟึบแล้วก็โหมดการใช้งานต่างๆ เช่นเราเลื่อนมาทางขวา เราก็จะเจอกับโหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Pro Panorama หรือว่า Selective Focus หลายคนถามมาเรื่องนี้เลย ก็คือเรื่องของ Selective Focus นะคะ สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันทำได้นะแล้วแหละในเรื่องของ Selective Focus เนี่ย แต่มันไม่ใช่ฟังก์ชันขายของทาง Samsung เนาะ หลาย ๆ ครั้งจะรู้สึกว่า อ๋อ เขาไม่ค่อยได้พูดถึงหรอก มันจะเป็นแบบนี้นะคะก็หลังก็อาจจะแบบไม่ได้เบลอกระจายเยอะ แต่ก็เนี่ยสามารถจะมาเลือกได้ตอนหลังนะคะ ว่าจะทำ far focus จะมาทำ pan focus ก็คือแบบทั้งรูปที่แบบเบลอเท่ากันเนาะอันนี้ไม่ได้ แล้วก็มาเป็น near focus ก็คือหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง แล้วแต่เราชอบนะคะ ก็ เล่นได้ค่ะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเช่นเดียวกัน สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำนี่เลย เดี๋ยว เข้าโหมด auto นะคะ จะเห็นได้ว่ามี 2 ส่วนตรงนี้ คืออันแรกโหมด Beauty อันนี้ปกติอยู่แล้วที่เราเล่นกัน อันที่ 2 ก็คือเราสามารถที่จะเลือกพวกที่เป็น เนี่ย หน้าตาสติกเกอร์น่ารักน่ารักพวกนี้นะคะ ในการใช้งานได้ โดยที่ถ้าเราจะชอบจะใช้สติกเกอร์มีให้เลือกเยอะแยะมากมายแบบนี้เนาะ หรือถ้าเราไม่ชอบเราก็เอาเป็นแค่ เอฟเฟกนะคะ หรือว่าสแตมป์ก็ได้ สมมติอุ้มเลือกสแตมป์นี้เห็นไหมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดถ่ายได้เลย หรือจะเปลี่ยนรูปสแตมป์นะคะ เป็นตัวอื่นๆก็ได้ ฝนตกฝนตกแย่จังเลย กดถ่ายรูป ปึ๊บ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นการรูปแบบการ ลูกเล่นแล้วกันเนาะที่เพิ่มเติมเข้ามาคล้ายๆกับพวกอารมณ์ Snow หรือว่าพวก Snapchat นั่นเองค่ะ ส่วนของกล้องหน้าทำได้เช่นเดียวกันเนาะกล้องหน้าก็จะสามารถที่จะ มี auto focus แล้วสามารถทำ selective focus ได้ แล้วก็ ใส่พวกลูกเล่นพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างของกล้องหน้าไม่รู้ในนี้มีไหมเดี๋ยวนะหาก่อนฟึบ สมมุติอุ้มลองถ่ายน้องแบบนี้ ลองถ่ายกล้องหน้า ก็จะคิ้วๆแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารัก สามารถที่จะปรับแต่งทำตาตรงตาโตได้นะคะ ตัวนี้ถ้าสมมุติปิดเรื่องของ ลูกเล่นที่เป็น beauty ค่อนข้างจะเนียนแล้วก็ไม่เบลอเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำรู้จักคือ Bixby Bixby คืออะไร Bixby ก็คือเป็น AI ตัวใหม่จากทาง Samsung เองนะคะ ซึ่งตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้เยอะมาก เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันต่อแล้วกันเนาะ มาเล่าให้ฟังกันต่อถึงปุ่มต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามาในเจ้า S8 Plus แล้วกันเนาะ ก็ประกอบไปด้วยตัว Bixby ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Bixby นะคะปุ่มกดปุ๊บ มันจะเข้ามาที่ Bixby Dashboard Dashboard เจ้าตัวนี้จะเป็นการรวบรวมชีวิตเราอะว่าเราสามารถเราทำอะไรบ้าง เรามีschedule ยังไงบ้างนะคะ ในการใช้งานหรือเราเข้าเว็บไหนบ่อยๆ หรือว่ารวบรวมพวกข่าวสารมา ตัวนี้ก็ เป็น AI ตัวใหม่จากทาง Samsung แหละที่แนะนำมา คิดว่าเขาคงจะแข่งกับ Siri ในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างเครื่องนี้เป็นเครื่อง demo เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะกดค้างเพื่อใช้คำสั่งเรื่องของ voice command ได้ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้test รายละเอียดลึกนะคะ แต่สิ่งที่ใช้งานได้เลยตอนนี้ก็คือเรื่องของภาพสมมุติอุ้มต้องการที่จะใช้งาน Bixby นะคะ ก็แค่เอากล้องเนี่ยว่าถ่ายไปที่วัตถุที่เราต้องการเนาะ สมมติอุ้มเจอไอ้ตัวนี้อยากได้จังเลยมันคืออะไรอ่ะ ก็กดที่ Bixby ตัวนี้ เจ้า Bixby จะทำการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เราเลือกที่ Image ตรงนี้ เลือกปุ๊บนะคะ Bixby จะไปทำการวิเคราะห์ในPinterest แล้วก็แสดงผลออกมาว่าเจ้าตัวนี้มันคืออะไรหรือชื่ออะไร อันนี้ผิดนะคะ <laughs> ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นมาริโอค่ะ แต่ว่าอุ้มเคยทดสอบกับกระเป๋าหลุยเนาะ ก็สามารถจะถ่ายแล้วก็ออกมาได้ว่านี่คือรุ่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการตัวอย่างการ test Bixby ที่ถูกต้องคืออุ้มถ่ายกระเป๋าหลุยปุ๊บแล้วกด Image ก็แสดงผลออกมาว่านี่คือหลุยเวอร์ชันรุ่นไหนนะคะ สีอะไรก็ว่าไปก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ เจ้าตัวนี้ก็ยังคงต้องการการพัฒนาต่อไปแหละว่าอนาคตมันอย่าง ถ้าจะช้อปปิ้งเนาะมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ Amazon แต่ว่าที่ไทยเนี่ยจะยังไม่ค่อย support นักในส่วนนี้ อันนี้คือ Bixby นะคะที่จะแนะนำให้รู้จักกันคร่าวๆ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องแนะนำเลยก็คือปุ่มนี่ปุ่ม Home บนหน้าจอ ซึ่งไม่ใช่แค่การแตะหลายๆคนอาจจะแบบเข้าใจว่าอ๋อมันแตะได้ปกติ แต่จริงๆคือมันคือการกดนะคะ การกดคือการใส่น้ำหนักลงไปแบบนี้ คล้ายๆกับปุ่ม Home ของ iPhone 7 Plus นั่นเอง ให้ดูใกล้ๆ ก็คือกดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแตะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ากดเนี่ย การกดเนี่ยทำทำไมสมมติอุ้มเข้า Facebook อุ้มใช่ไหมแบบนี้เข้าไปปุ๊บ อยากจะออกก็กดฟึบ ก็คือออกมานะคะ คือมันสามารถทำได้หลายอย่าง คือจะแตะธรรมดาแบบนี้ก็ได้ หรืออย่างยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ อุ้มดู YouTube ดูสคริปต์หนึ่งเนี่ย มาอุ้มดู Spoke Dark อันนี้อยู่เนาะ ฟึบ แล้วมันเต็มจอแบบนี้ เห็นไหมว่า ไอ้แถบเมนูด้านล่างเนี่ยมันจะหายไปใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะมาที่ปุ่ม Home เนี่ย ถ้าอุ้มแตะเบาๆ มันก็จะขึ้นมาว่าให้เราตั้งค่านู่นนี่นั่น แต่ถ้าเรากดหนักๆนะคะสมมติอุ้มกดหนักๆไปที่ตรงตำแหน่งนี้เลยฟึบ มันคือออกมาหน้า Home เพราะว่ามันสามารถที่จะกดที่ปุ่ม Home ได้นะคะอะไรมันจะมี pressure sensor เนี่ยซ่อนอยู่ข้างใต้หน้าจออันนี้ก็เป็นความเจ๋งรูปแบบใหม่ที่ใส่เข้ามาใน S8 Plus ค่ะ มาดูกันที่เรื่องต่อมานะคะ ว่าขอบโค้งยังมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเอาเรื่องแรกเลยนะคะ ที่สามารถที่จะทำได้ดีเนาะก็คือเรื่องของ Edge Lighting นะคะ Edge Lighting คืออะไร เวลาเราใช้งานมือถือเนี่ย หรือเวลาเราเล่นเกม หรือว่าเล่นเว็บอะไรอยู่ก็ตามเนาะเราก็ไม่อยากให้มีข้อความใดๆขึ้นมารบกวนอย่างเช่นสมมติอุ้มเข้าเว็บ iaumreview เราก็อยากจะอ่านเว็บของเราแบบเต็มๆแบบนี้เนาะทีนี้เนี่ยเราถ้ามีคนส่งไลน์เข้ามาฟึบ แทนที่เมื่อก่อนนะคะ มันจะขึ้นมารบกวนเราใช่ไหมคะ มันจะขึ้นมาเป็นเนี่ยเป็นคำเล็กๆ เดี๋ยวส่งให้ดูทีหนึ่ง เป็นคำเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นรอบข้างนะคะ ที่เรียกว่า Edge Lighting เนี่ยขึ้นมา ส่งให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นสังเกตนะคะ มันจะมีเส้นขอบๆขึ้นมาแบบนี้ เป็นเส้นขอบๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะสามารถที่จะไม่มารบกวนเราเวลาเราเล่นเว็บ หรือว่าเราเล่นเกมอยู่เนาะ ถ้าจะดูอะไรก็แค่เลื่อนด้านบนลงมาแบบนี้ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Edge Lighting ทำงาน ก็จะมีสีขึ้นมาขอบๆแบบนี้ก็มีประโยชน์นะคะในการใช้งาน ทีนี้เนี่ยส่วนของ Edge เนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตั้งแอป Edge People Edge นะคะ Smart Select ทำได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นพวก clipboard พวกนี้ก็ตั้งค่าไว้ข้างๆได้นะคะ มีคนถามมาอีกแหละว่ามันสามารถจะแคปหน้าจอยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปุ่ม Bixby เข้ามา วิธีการแคปหน้าจอยังทำเหมือนเดิมนะคะ กดปุ่มลดเสียง พร้อมกับปุ่ม power ค้างไว้ ทีนี้เรายังสามารถที่จะ scroll capture ได้ สำหรับคนที่ติดเรื่องของ scroll ยาวๆเนาะก็ยัง scroll ได้แล้วก็วาดรูปเขียนอะไรอย่างนี้ก็เข้าไปได้ค่ะ ตามปกติเลย ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว screen write ได้นะคะ ตามปกติฟืบวงฟึบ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 แก้งานได้ เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าคนที่ยังชอบฟังก์ชันเก่าๆ จากตัวพวก Note 7 เนาะแล้วก็ S7 Edge เนี่ยก็ยังทำได้ดีในส่วนนี้ค่ะ สำหรับเรื่องของลำโพงนะคะ เป็นเรื่องที่อุ้มบ่นมาตั้งแต่ตอนที่เป็นซีซั่นที่แล้วคือเป็น S7 Edge นั่นแหละ ใน S8 Plus นะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ดีขึ้นในระบบที่เป็น High Quality 32 บิตเนาะก็คือเสียงเนี่ยมันมาแบบไหนก็จะออกมาเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งลำโพงก็ทำได้ดีขึ้นจริงๆนะคะ ในความรู้สึกของอุ้ม
ที่ฉัน นั้นมีต่อเธอยิ่งเจ็บยิ่งรักไม่เข้าใจ ยิ่งเกลียดเท่าไร ก็ยิ่งเจอทำไมต้องรักเธอ
ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมากับหูฟังของ AKG เนาะก็จะแถมมาให้ในกล่องเลย แต่ตัวนี้ยังไม่ได้เล่นเนาะก็ยังไม่สามารถจะเล่าให้ฟังได้ค่ะสำหรับเสียงเพลงถือว่าดีขึ้นนะจ๊ะ